สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นการอ่านทั้งของคนโสดแล้วก็ของคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ มาเริ่มกันเลย เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศี สิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ที่โสดในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ไปเช็คได้ใต้ description box ข้างล่างคลิปนี้นะคะ เขียนไว้ให้แล้วนะคะ ช่องนี้เป็นการยึดการแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใบแรกนะคะ Hierophant The Hierophant เก้าถ้วย เก้าถ้วย แปดถ้วย หกเหรียญ The Magician อืม นึกว่าจะมั่นคงในความโสดโดยที่ไม่มีใครเข้ามาแล้วซะอีกนะคะ เพราะว่า The Hierophant กับเก้าถ้วยนี่นะคะ สถานะคือคนโสดเนาะ อันนี้เราดูไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ก็คือเป็นไปตาม นั้นเนาะ สาเหตุที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะคะแปดถ้วยนะคะ เคยผิดหวังเนาะ ผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้รับความยุติธรรมทางด้านความรู้สึกนะคะ โดนเอาเปรียบอาจจะโดนนอกใจ หรือไม่ก็ เราทำอะไรเพื่อเขา แต่เขาไม่ได้พยายามทำให้เรานะคะ ดูแลเราใส่ใจเราเท่าที่เราดูแลเขานะคะ อันนี้คือความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ แต่นี่พอเปิดไพ่มา อันนี้ความโสดมาเลยสถานะเต็มๆสองใบ แล้วก็สาเหตุนะคะ แต่ว่ามีไพ่ใบหนึ่งเข้ามานะคะ The Magician นะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะคะ Magician หมายถึงการเริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ขยายให้นิดนึงนะคะว่า Magician คืออะไรเพื่อความชัวร์เนาะ ขอไพ่ขยาย The Magician ค่ะ Magician ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดคืออะไรเอ่ย Page of Wands นะคะ ขอไพ่ขยายหกเหรียญค่ะ Hierophant ขอไพ่ขยายแปดถ้วย อืม แปดถ้วย ทั้งพระฤาษีทั้งพระสังฆราชออกมาเลยเนาะ ความรักในอดีตก็เป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะคะ ที่จะโดนแบบว่าโดนนอกใจ โดนทรยศหักหลังก็ได้นะคะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ หมายถึงการมีรักซ้อน อาจจะมีหลายบุคคลในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ใช่มีแต่เรากับแฟนของเรา อดีตหมายถึงแฟนเก่าเนาะ อืม ก็เลยทำให้เรารู้สึกผิดหวังกับความรักที่ผ่านมานะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะสถานะความโสดของเราค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงพอสมควร ขอไพ่ขยายเก้าถ้วย เก้าถ้วยได้เก้าเหรียญ คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความรู้สึกว่า อ่า ขอไพ่ขยาย Hierophant อืม ใช่ นะคะ ดูสิ เคยผิดหวังนะคะ เคยพังทลายมาก่อนในความรักความสัมพันธ์ อ่า คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขดีอยู่แล้ว กับสถานะโสดที่เราเป็นอยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่า หาเนาะ ไม่ได้หา ไม่ได้โหยหาอะไรมากมายนะคะ อืม ถ้ามีเข้ามาก็ ก็โอเคแหละ แต่ถ้าไม่มีเข้ามาก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีความรู้สึกว่าเท่าที่เป็นอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้ว มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้วิ่งตามหานะ ไม่ได้วิ่งตามหาความรัก ไม่ได้โหยหาความรักความเมตตานะคะ แต่มีสัญญาณนะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีใครเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คนโสดบางคน มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หนึ่งไม้เท้าอาจจะเป็นการก้าวแรกสเต็ปแรกเนาะ เล็กๆเบาๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวขอ ไพ่คำแนะนำแล้วกันนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดเนาะ ก็คือไพ่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ขอคำแนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ แล้วก็เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทั้งในอดีตแล้วก็ ปัจจุบันนะ ขอไพ่ ดูนิดนึงว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำ ก็คือ เอ่อ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ อืม บางทีนะ ถ้าสมมติว่าคนที่เขาเข้ามาหาเรานะคะ เข้ามาในความ รักความสัมพันธ์ อยากจะมาสานความสัมพันธ์กับเราบางทีนะ ถ้าสมมติเราเคยมีเป็นคนที่มีแผลมีอดีต มีอดีตที่ไม่ค่อยดีนะคะ เจ็บปวดทำให้เรากลัวที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้เขาพิสูจน์ให้เราเห็น ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่เป็นให้พิสูจน์ด้วยการกระทำนะคะ อืม ให้การกระทำแสดงให้เราเห็นนะคะ ให้เรามั่นใจ เนาะ ลอง ลอง ลองคุยลองบอกเขา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ แล้วไม่งั้นเพราะว่าเราเป็นโสดก็ได้ เพราะว่าโสดเราก็มีความสุขนะคะ ดูไพ่สำรับนี้สวยมาก โอเคนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดเนาะ ขอให้โชคดี ขอให้เจอคนดีๆก็แล้วกันนะคะ อ่า ต่อไปเราจะมาดูของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว แต่งงานแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว แต่งงานแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ดูชาวสิงห์ที่มีคู่แล้ว มีแฟนแล้วจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย The World ห้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ ใบสุดท้ายนะคะ หนึ่งเหรียญ อืม ขอเปิดไพ่ขยายแล้วกันเนาะ ขอเปิดไพ่ขยาย The World The World คืออะไรคะ ขอไพ่ The World ห้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เก้าไม้เท้า Knight of Pentacles Page of Pentacles อืม ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะอืมมีเป็นแบ่งเป็นสองกรณีเนาะ คนหนึ่งอาจจะมีความ โชคดีบางคนในบางคู่บางคนนะคะ มีโอกาสจะได้แต่งงานก็ได้นะ The World นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนาะ บางทีคบกันมานานแล้วนะคะ คบกันมานานแล้วนะคะ อาจจะมีการแบบว่า หยิบยื่นนะคะ ข้อเสนอบางอย่าง อาจจะหมายถึงการแต่งงานเนาะ ขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รับพิจารณาไว้เนาะ แต่มันมีความเครียดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เนาะ จริงๆการขอแต่งงาน คนที่คบกันเป็นแฟนกันน่าจะมี น่าจะมีเรื่องดีๆนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ อืม สิ่งที่เขาเสนอให้ มีความรู้สึกว่าทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะเครียด แล้วก็รู้สึกขัดแย้งในตัวเองนะ รู้สึกแบบว่าสับสนอะไรประมาณนี้ค่ะ หนึ่งอาจจะเป็นไปได้สูงเลยว่า เรื่องการเงินหรือเปล่าคะ ถ้าสมมติว่าเขาขอแต่งงานเนาะ อาจจะความคิดเห็นในเรื่องของ อ่า การแต่งงานช่วงนี้อาจจะอาจจะเราอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ใช่เนาะ ถ้าสมมติว่าเขาเป็นผู้หญิงเนาะ เขาอาจจะอยากแต่งงานแต่สถานะทางการเงินเราไม่ค่อยดีเราก็พยายามระมัดระวังอยู่นะคะช่วงนี้เราไม่อยากทุ่มใช้เงินก้อนโตในการจัดงานแต่งงานอะไรนี้ก็เป็นไปได้นะคะอืม ทำให้เราระมัดระวังแล้วก็ ค่อนข้างหวาดระแวงเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์บางคน เนาะอาจจะเป็นแบบว่า มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะอืมอาจจะมีบางคนเข้ามา ชอบเราแอบชอบเราหรือเปล่า อืมเราก็เลยรู้สึกแบบสับสนเหลือเกินว่า จะเอายังไงดีนะคะเราก็ คนใหม่ คนใหม่ก็โอเคนะคนเก่าก็แสนดีอะไรประมาณเนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ่อตัดสินใจไม่ถูกนะคะดูแบบ ดูแบบ ไม่ค่อยสบายใจดูเครียดอะทั้งๆที่มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ อาอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันทำให้เราเครียดอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สามหรือคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นสถานะทางการเงินตอนนี้ก็ได้นั้นยิ่งใครที่เป็นครอบครัวเดียวกันหรือว่าใครที่คบกันมานานๆเนี่ย เนาะอยู่กันเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วค่อนข้างจะรู้สถานะทางการเงินของกันและกันเป็นอย่างดีนะคะอืม สิ่งเนี้ยถ้าสมมติเป็นคนในครอบครัวนะก็ไม่เป็นไรอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างเรื่องการใช้เงินใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะคะส่วนคนที่เป็นแฟนกันน่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงอยากแต่งงานอีกคนนึงยังไม่พร้อมไม่พร้อมเรื่องการเงินนะคะไม่พร้อมเรื่องสถานะทางการเงินเนี่ยแหละก็เลยทำให้เกิดความเครียด นะคะอาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ อืมประมาณนี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวขอ ไพ่คำแนะนำนะคะให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ แต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะขอไพ่คำแนะนำนิดนึง ว่าไพ่อยากบอกอะไรอยากแนะนำอะไรชาวลัคนา ราศีสิงห์บ้างขอหนึ่งใบสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็ขออีกหนึ่งใบสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่แต่งงานแล้ว อืม คนที่เป็นแฟนกันนะคะ อืม อาจจะต้องแบบว่าเขาบอกว่าเหมือนกับให้ถ้าสมมุติว่ามันมันมันเหนื่อยมันล้าในความสัมพันธ์เนาะเหมือนกับคนนึงพยายามอยากจะทำอะไรมากเกินไปซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองหยุดเนาะลองหยุดแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองได้รีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายนะคะอืมบางทีเราอาจจะคิดอะไร แบบว่าดีๆได้ขึ้นมาก็ได้นะคะเนาะ คนที่เป็นคู่กันหรือเป็นแฟนกันเวลาจะทำอะไรก็ต้องเห็นพ้องด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะถึงจะไม่เกิดความขัดแย้งอันนี้เป็นวิธีที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของเราไปได้นะถ้าสมมติต่างคนต่างไม่ยอมกันก็คือมันก็จะแตกหักอยู่กันไม่ได้เนาะ ถ้าในกรณีที่แบบว่าคนนึงอยากแต่งอีกคนนึงยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ อาจจะลองหยุดตั้งสตินิดนึงว่าเออดูสถานการณ์ตอนนี้มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอาจจะเลื่อนออกไปหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับความคำแนะนำของคนที่แต่งงานแล้วนะคะอืม อ่าก็คือนี่นะคะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อใครสักคนหนึ่งเหมือนกับถ้าสมมุติว่า มันมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะทำให้เกิดความเครียด ในครอบครัวในระหว่างความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความสัมพันธ์ของเราเนาะสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลองทำอะไร บางอย่างเพื่อกันและกันเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินเสมอไปนะคะเออทำให้เขาทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีแล้วก็ผ่อนคลายก็ได้ถ้าเป็นแบบ เขาอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็ไปบอกเขาก็ลำบากเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเป็นฝ่ายเรานะคะเออเราก็พยายามทำบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการตอบแทนอาจจะไม่ใช่เรื่องของการใช้จ่ายเงินมากเกินไปถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ในครอบครัวมันมันเปราะบางเรื่องการเงินเนาะเพราะว่ามีห้าเหรียญห้าเหรียญขึ้นมานะคะห้าเหรียญขึ้นมาอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้เห็นไหมคะดูเฝ้าระวังอยู่แล้วดูในบาดเจ็บก็คือแบบ การสภาวะการเงินค่อนข้างจะต้องเฝ้าระวังกัน ให้ดี อีกฝ่ายหนึ่งก็ ไม่เข้าใจเนาะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เข้าใจอีกคนหนึ่งก็ระวัง ระวังค่าใช้จ่ายระวังทุกสิ่งทุกอย่างแต่อีกคนหนึ่งก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เข้าใจแล้วก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันแล้วเกิดความเครียดขึ้นมานะคะเราอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างทดแทน เล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะเพราะว่า แสดงให้รู้ว่าเออเรายังรักกันอยู่นะเราจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะอืมก็เป็นประมาณนี้เนาะ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะแต่เท่าที่เปิดดูก็ก็ประมาณนี้อาจจะตรงกับใครบางคนหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ ขอให้โชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะสวัสดีค่ะ